จากที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติการเยียวยารอบใหม่เมื่อ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา เพื่อเป็นการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายสำหรับการแพร่ระบาดในช่วงของโควิด สิบเก้า โดยกระทรวงการคลังได้รับผิดชอบในการโอนเงินเยียวยารอบใหม่เข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังเราชนะ ขณะที่สำนักงานประกันสังคมโอนเงินเยียวยาแอปพลิเคชันเป๋าตังในมาตรา สามสิบสาม เรารักกัน โดยรายละเอียดการโอนเงินเยียวยาเราชนะรอบใหม่ในส่วนของแอปเป๋าตังโอนเงินเยียวยาในโครงการเราชนะงวดแรก ยี่สิบ พฤษภาคม หนึ่งพัน บาท งวดสอง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หนึ่งพัน บาท เราชนะในส่วนของกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชน งวดแรก ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หนึ่งพัน บาท งวดที่สอง ยี่สิบหก พฤษภาคม หนึ่งพัน บาท ส่วนของมาตรา สามสิบสาม เรารักกัน สำนักงานประกันสังคม ภายใต้สังกัดกระทรวงแรงงาน ทำหน้าที่โอนเงินแอปเป๋าตังมาตรา สามสิบสาม เรารักกัน เยียวยารอบใหม่ โดยโอนเงินในแอปพลิเคชันเป๋าตังมาตรา สามสิบสาม เรารักกัน งวดแรก ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หนึ่งพัน บาท งวดที่สอง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หนึ่งพัน บาท ผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ขยายเวลาการใช้จ่ายซื้อสินค้าจากเดิม สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เป็น สามสิบ มิถุนายน ทั้งสองโครงการคือเราชนะและมาตรา สามสิบสาม เรารักกัน สามารถใช้จ่ายซื้อสินค้าณร้านค้าบริการที่เข้าร่วมโครงการธงฟ้าคนละครึ่งและเราชนะได้ โดยระยะเวลาการซื้อสินค้านั้นจะเริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าผ่านร้านค้าร่วมโครงการตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา